ขึ้นมา เวลาที่ไม่มีใคร ให้ฉันไปหา เธอได้ไหม
เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุดตูดสุดจัดหลุดใส่เกล็ดผู้ชายใส่สูตรจับตูดดูดไข่เซ็ตหย่อสูตรต่อเหมือนลอยสัตว์แล้วมึงเสือกเฮียอะไรถ้าบอกว่าเพื่อนกูติดยาควยเพื่อนกูเดินจริงไม่ผิดงาน พวกกูยิงจริงแทงจริงแรงจริง พวกกูมีแต่คนจริงไม่เขี่ยใครทิ้งระหว่างทาง มึงอะใครว่าไม่ผ่านหูไม่ผ่านตา มึงอะบอกว่าพวกกูเสี่ยงมึงเฟี้ยวแบบกูไม่ได้หรอกแถวนี้มึงเถื่อนจัดมีแต่หมัดมีแต่มวยเดี๋ยวพวกมึงจะซวยเนี่ยมีดอยู่ใต้เบาะเนสัตว์
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
แต่อย่าให้กูได้ตีน้ำหูน้ำหีต้องมีกระจายแต่อย่ามาเถียงข้างๆกูเหมือนน้ำขังที่รอระบายเหมือนมึงเป็นหูดไปปูดที่หีใครๆก็พูดกูสุดอีหลีกูไล่ไปนู่นไปขุดที่หนีแล้วกูอยากถามมึงเป็นอะไร มึงอยากจะเป็นกูให้ตายก็ไม่เหมือนมึงพยายามจะแปลงฟันอะสุดท้ายมันก็เหลืองกูแดกหมดรอบวงอะแดกหมดไม่ให้เหลือเหมือนมึงยื่นเชือกฟางเส้นท้ายไม่ให้เฉือใน
ฟิกกูหัวใจสูบไก่โดมโคกเมียมึงข่าวดีใส่กูแตกปากตอนโมกกูบิดสุดปอกกูหนีด่านลองรถขอบตากูช้ำจากกูเหือจานดอนโจ๊กปูนก็พร้อมก่ออสุดหล่อพร้อมยางตากมึงก็ไม่ออกลุยดอกอะพร้อมยานคุณยายแม่งก็โบกกูมองโบพร้อมฟันทรงซองก็ชอบเดี๋ยวกูจับไปเสียวหลังละคาง
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหล่แล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุดตูดสุดจัดหลุดใส่เกล็ดผู้ชายใส่สูตรจับตูดดูดไข่เซ็ตหย่อสูตรต่อเหมือนลอยสัตว์
Remix. It's your boy, Maya Lab, KH, 2P, F Hero, Down Bad Boys. We on this one.
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งดูอะไรสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
ใส่รองเท้าพลายข ไปเตะหน้ามึงเอาความสำเร็จกูฆ่ามึงแล้วก็เผาบ้านป้ามึงหน้าดึงสหน้าตึงความจริงด้านหน้ามึงเรามึงถ้าชีวิตไม่คมเท่ากูสักหน้าหนึ่งถ้าเป็นซ่ามึงอยากจะดังเหมือนพันก่อนแม่มึงว่าให้มึงเลิกอมก่อนตังถอนเป็นแค่ปลาที่มาลุมตอดนมปังปอนเสียเวลากูนั่งฟังอิงวรันทรบทอูล่อนมองมึงกูหันษาเอ็นมายังไม่จบที่มึงลงหนังหมาเปิดสเกาเตอร์พลังมึงเท่าหางหมากูจะมานบูสเกลมึงมันย้ำช้า
ฉันจะด่ามึงว่าไอ้โง่ด่าสกปรกไม่ด่าฉันกูมากับ F Hero แถมยกนิ้วกลางให้เป็น symbol ถีบหน้ามึงเลยไอ้สัตว์ต้องใส่บูททิมโบแปลกที่เขาด่ามึงว่าไอ้โลกใครกดรถเฟิร์มมันเป็นอินโนเรื่องจริงมึงไม่เคยพูดไอ้คีโมแต่ว่า so cold so cold ไม่มีเอสกิโมตีนมีไว้เตะแต่กูถีบมึงอย่ากวนตีนมากกันตั้งทีมมึงต้องหลีกไปมึงกับพวกกูคนละลีกมองหน้ากูอีกบอกเลยไอ้กูวิน
อยากใส่ Air Force พี่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่เขาแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
เหยียบหน้าได้เส้นรองวงการพวกกูนะคลองแถวนี้ไม่เคยเป็นลองมึงลองมองดิทีมแม่งได้ทีมเป็นแลนไม่ต้องส่งตัวแทนโดนเข้าไปอย่างแรงแบงแบงมึงนอนกองดิเบอร์เก้าก็หงายท้องดิสอนอทองหล่อมึงก็ฟ้องดิส้นตีนอยู่ในปากมึงก็ลองดิส้นตีนอยู่ในปากเพราะมึงลองดิกับ KH มึงไม่รู้ได้ไงสัตว์ฮะและเป็นสลัดถ้าเป็นโป๊กเกอร์ Royal Flush วาดมาท้องโต๊ะเอามือปัดแล้วมันอยู่คนละพิกัดมึงคนกับกรมปศุสัตว์เชี่ย
เยอะกำลังรวบรวมจากคาราโอนิสุกะไทเกอร์หยกแป๊บเช่นเช็ดรองเท้าเลอะเตะซ้ายเตะขวาให้ balance เพราะ New Balance สปอนเซอร์ใส่ในกีฬาเหยียบเท้าที่ได้เตะถูกกระโดดนี่เป็นภูมาอารมณ์แบบหางจกโตดลาคอสจระเข้ฟาดหางตามจมูกใส่คอนเวิร์ตและเห็นดาวราวต้องกันกูน่ารักกูใส่มารีเม็กก็ใส่ถุงมือคู่ใหม่เขียวขจีเน้นปกใส่ถุงเท้าสดใสเพราะกูไม่ชอบเล็บถึงกูจะชอบสีเหลืองแต่มึงอย่าโลกกูไม่ตลก
อยากใส่เขาแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ช้างยาววิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้หน้าอย่างมึงมึงจะมาท่าเหินหามึงกูเป็นโจรสิงเฉยแต่ใส่ Air Force เดินขาวถ้ากูเป็นหน่วยความจำแต่หน้ามึงมันกินที่ถ้ามึงเป็นลูกฟุตบอลกูก็นักเตะเจ้าหลินยี่เอาเบเกอร์มาอุดที่ปากกูเห็นมึงพูดมากจังเดี๋ยวพวกมึงได้รู้จักคนอย่างมายาลาบกันกูว่ากูเตะหน้ามึงได้ถึงกูไม่ใช่เซาหลินไอสัตว์เล่าเข้าปากคงบากเข้าสิงพวกมึงกำลังจะทำให้คนอย่างกูต้องเปลี่ยนร่างกูว่าสันดานเสียแบบมึงต้องโดนส้นตีนถึงเปลี่ยนบ้างเนี่ยเอาแค่มึงกับกูถ้าใครไม่เกี่ยวอย่าเสียงห้ามกูยังคงเป็นกูเหมือนอย่างกะเหลี่ยงไม่เปลี่ยนด้านเลยไอ้เหี้ย
กูมีบาลังแซงรอคุชชี่พราด้ากูมันจะเหยียบหน้าขณะกูนับยังไม่ครบแต่กูพร้อมจะลบตบลงไปกองใต้ตีนจะได้แบบไหนมึงก็เลือกมากูเลยไม่เตะยันรถสามคันในไทยไม่ต้องสงสัยกองใจมึงจะไหวป่ะแล้วเพลงนะว่าปลากูมาดูสว่ากูมือทองตีนเท้ามึงไม่ใช่ก็ลองมองความสำเร็จที่กูทำดิเดี๋ยวกูก็จะทำอีกแพ้เมียอะไรเดี๋ยวมึงจะโดนทีผมควรหลีกถ้าไปกัดจิกไอ้ผู้สาปีกมึงแค่ซับหลีกอย่ามาทำเป็นห้าวเด็กกินแล้วเขาไปเตะหน้ามึงมันใส่สับมาทำเป็นดึงหน้าตึงสไตล์กูเปรี้ยวจับไม่ทำให้มึงหน้ามึงยั่วอะไรสับทำกูเป็นอีกร่างนึงไอ้เหี้ย
Yo, yo, this is how the big king, this is King Music. I, hi, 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 hi. This is how the number one. Motherfucker. Yo, ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบเป็นผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีตบปะจะได้จบจับตบแบบประกบตบตบจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเลือดกลบใครจะหลบตอนจบใครเป็นศพตายยังเขียดหรือว่ากบจับแม่งมาตบหมดกูตบเช็ดเช็ดตบตลบตะแลงกูตั้งตบตรงหน้าเน็ตเมียมึงกูตบจูบก็เพราะว่าชีโซสเวตตบตูดที่มันขาวๆเอาให้น้องน้ำตาเล็ดโอ้เยสตบตีนแล้วกูตบมันยันเช้าตบไปหัวแม่งราวยาวลงไปยันเท้าตบแม่งยันดาวตบตรงที่ลาดพร้าวตบยันลาดยาวตบต่อที่ทาวน์อินทาวน์ตบแม่งในยันหมวกตบแม่งที่หัวเข็มขัดตบยันรองเท้าตบพวกเด็กที่อ่อนหัดตบพวกที่อ่อนจัดตบพวกที่ปากจัดตบก็เพราะว่ากูไม่รู้จักมึงเลยสัตว์เอ้ยปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีคู่แข่งกูกลับมากูก็เลยอยากจะจัดเทียบพวกมึงมันยังกระจอกแป๊บเดียวกูแม่งกระแดกเรียบรวมกลุ่มมารุมด่าและพวกอีแอบมีอีกเพียบลับหลังมันใจกล้าพอตอนหน้าแม่งเงียบด่ากูมึงโดนแน่ยิ่งด่าแม่นี่แน่นอนด่าเมียกูตบไปความแล้วกูจะซ้ำมึงตอนนอนพูดมาเนี่ยก็ไม่ดีจะพิมพ์กี่ทีก็มือบอลนี่โลกความจริงนะครับไอสัตว์มึงไม่ดีอยู่ในละครด่ามากูก็จัดปากดีกูก็อัดไม่มีวันยอมให้มึงทำร้ายจนวันตายไอสัตว์มาเลยพร้อมจัดเตรียมรอพร้อมสับเอาแบบที่มึงนะมาร้ายกูก็จะร้ายให้กลับจำและสดับไม่มีใครยอมไม่ทำฟรีลองได้กูจัดตอบกับมึงในทันทีเอาแบบสติมึงสตันสั่นในทันทีมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมไหนมาลองปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบทีจะเอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
ตบมึงด้วยพระคุณและกูก็ตบมึงด้วยพระเดชตบมึงเอาง่ายๆเหมือนกับตัวร้ายที่ตบพระเอกตบมึงด้วยรองเท้าเหมือนตอนพี่น้อยไล่ตบพี่เสกแตกเป็นเสียงเลยไอสัตว์ถ้ามึงอยากจะวัดให้ดูที่เกรดเหล้าที่อยู่ในขวดเอาออกมาตบกันคนละนิดตบทุกสิ่งทุกอย่างไอที่เป็นควันเป็นมลพิษ ตบอะไรก็ได้แต่อย่าตบเพื่อนแบบวิลสมิธจะตบคนแก่แบบเคร้อยล้านตบหญิงออกข่าวแบบอิลสลิกปลดแอกทั้งระบบพวกกูแหวกทุกขนบทีวีแตกทุกกระจกทำหน้ามึงแหกลุกตลกหากหยามมึงก็สบไม่ได้ถามมึงก็หลบ1 2 3มึงก็จบและนี่คือสารถึงกบฏความจริงมันยังห่างกับสิ่งที่คิดว่ามึงจะเป็นย่ามันอยู่ที่พื้นกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเล่มมายังอยู่ในมือพวกมึงไม่ต้องมาแข่งตะเบงไอ้พวกยศใหญ่แล้วทำเป็นห้าวเดี๋ยวตบให้ดาวพวกแม่งกระเด็นเลยปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี
ปากดีไอ้สัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี ปากดีไอ้สัตว์มาตบทีจะเอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี ปากดีไอ้สัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี ปากดีไอ้สัตว์มาตบทีจะเอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah, uh-huh. Yeah. Yeah.
Yeah, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean.
ไม่มีอะไรทำประเทศไทยผู้ใหญ่ก็ใจดำไม่รู้กูจะบ่นให้ใครฟังไม่รู้อะไรมันไม่รู้ปัญญาอ่อนไม่รู้ทำไมกันกูดูกัญชาก่อนหนังตากูเริ่มหย่อนไม่รู้ใครเริ่มก่อนแต่เดี๋ยวกูลาก่อน และคืนนี้ก็ last night เดินไปเปิดทีวีดูหนังเรื่อง Fast Fight แล้วมือซ้ายหยิบมือถือที่ชาร์จไว้และกูก็เปิดเพลง Biggie Smalls กับ Nas ไล
Yeah, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G.
ฟัง Jay-Z คานเย่แต่ตอนนี้ no have เอาไว้ no money แต่ยังเสือก slow life โชว์ funny no cocaine no cocaine no molly แต่กูเสือกสงสัยมากเรื่องของรัฐบาลบ้านกูกันดานบอกกูทีเรื่องของงบประมาณบัดเดี๋ยวกูเขวี้ยงแม่งด้วยแป้งลบกระดานหันไปเห็นตำรวจรบกวนมึงขึ้นไปพบพยาน
Yeah, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean.
Ayo, what's up G gang gang Ayo G you know what I mean Ayo what's up G you know what I mean Ayo what's up G
เนี่ย ตอนแถลงการมึงหงุดหงิดเหมือนกับแม่จะตายเอา AK47 ยิงจ่อหัวเอาให้แม่งกระจายมึงเอาน้ำแข็งไปตากแดดเดี๋ยวแม่งก็ละลายงบมึงแดกหมดกูอดแดกมึงแม่งโคตรสบายคนเขาแหกปากด่ามึงยังไม่ละอายขึ้นสูงสุดดิ่งลงสุดเดี๋ยวมึงก็พังทลายสังคมถามมึงควรตอบไม่ใช่อ้างทนายและไม่กี่บาร์กูอยากบ่นกูก็แค่ระบาย
Yeah, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G, gang gang, ayo G, you know what I mean. Ayo, what's up G, you know what I mean. Ayo, what's up G.
กูเริ่มจากกูไม่มีอะไรจนกูมีเพชรมาห้อยบนคอที่มันเพิ่งเจรไนตอนสัมผัสแบงค์พันเงินเป็นปึกนี่มันรู้สึกยังไงพักผ่อนซีดพันลำคือควันแล้วพ่นออกไปเป็นเรื่องประจำวันที่กูทำและกูประทับใจ Work hard play hard that's how we live in life จุดที่กู start กับจุดนี้มันช่างห่างกันไกลพวกกูอยู่กันด้วยใจไม่ใช่ผลกำไรพวกที่รู้ไม่จริงปล่อยให้แม่งพูดต่อๆกันไป I don't give a fuck about the hater ด่ากูต้อง do it better ทำไม่ได้ไปลองมา later เพราะว่าเรามันคนละ layer ชีวิตมึงคงไม่มี forever.
โอเคมึงช้าไปดิ กูมีเงินเข้ามาหลายบัญชีกูก็คงต้องก้าวไปดิ มึงอยากจะขึ้นมาแต่ที่ไม่พอพวกมึงก็สาวไปดิพวกไม่พี่น้องเว้ยนะครับมึงรู้กูคงต้องเมาไปดิ เมาไปดิ เธอมาไม่ลองก่อน ฉันมีแบงค์สีทาลาบาให้นอนก่อน ฉันไม่ทัวร์2-3 อาทิตย์เธอรอก่อน ฉันรู้เธอได้อยากจะชิลและพักผ่อนแต่ฉันต้อง grind ก่อน
เธอบอกอยากซื้อ Dior ใช้ตังค์ไม่เคยจะพอ สุดท้ายเธอพาเป็นน้อง Versace on the floor เธอไม่เคยคิดจะรอ เข้ามาเข้ามาใส่คอ เธอบอกว่าเธออยากต่อ ไม่เคยแบบนี้ before. Be patient bitch เธอ yeah. ผมกลับแล้วตอนนี้มัน half past 10 ผมต้องไปนอนก็พักผ่อนเรื่องนี้จบก็ The end.
สงครามกูไม่ได้เริ่มศัตรูว่าเพิ่มอยู่ดีเริ่มจาก zero หลังจากนั้นมันก็มี one two three พวกนี้ไม่ใช่พี่ใช่น้องมัน wishing bad on me แต่พยายามไม่ตายก็มีไม่เท่ากับที่กูมีเพชรกับทองแซร่ร้องและก็ลุยวิตองจากว่าแต่ทองยังไม่ขาดตอนกูไม่เคยคิดจะยอม ตอนนี้แค่เย็ดกันนอนกูโคตรจะ real fuck you bitch you ain't fucking shit.
มึงช้าไปดิ กูมีเงินเข้ามาหลายบัญชีกูก็คงต้องก้าวไปดิ มึงอยากจะขึ้นมาแต่ที่ไม่พอพวกมึงก็